และเดินกะเผลกเพราะเคยโดนรถชน มันถูกเรียกด้วยชื่อดูถูกว่า ขี้เหร่ อย่าไปยุ่งกับมันเลย สกปรก ลิงตัวนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ เดี๋ยวก็ตายไปเอง ไม่มีใครรู้ว่าขี้เหร่เคยถูกแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเล็ก รอดมาได้เพราะคนขายผลไม้แถวศาลพระกาฬแอบโยนผลไม้ให้บ้างในบางวัน มันเรียนรู้ที่จะหลบหลีกมนุษย์ อยู่ในเงามืด และปีนป่ายได้เก่งกว่าลิงตัวไหน กระทั่งวันหนึ่ง เมืองลพบุรีเงียบกว่าปกติ อยู่ๆ เกิดไฟฟ้าลัดวงจร เกิดไฟไหม้อาคารสามชั้นกลางวันแสกๆ เสียงไซเรนของรถพยาบาลดังขึ้น เมื่อมีคนตกใจ เด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งติดอยู่ที่ระเบียงชั้น 3 ของตึกเก่า หลังจากเธอเดินไปเล่น และประตูถูกล็อกโดยไม่ตั้งใจ ไฟดับ ระบบลิฟต์ก็ดับ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ จะขึ้นไปช่วยยังไงเนี่ย ผู้คนเริ่มตะโกน บางคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป บ้างส่งเสียงเรียก บ้างยืนดูอย่างอึ้งงัน ไม่มีใครรู้จะทำอย่างไร เพราะบันไดขึ้นไปชั้นบนพังหมด เหลือเพียงกำแพงปูนที่ไม่มีที่จับ แต่ขี้เหร่รู้ว่ามันปีนตึกนี้ได้ เคยปีนตึกนี้ได้หลายครั้ง เพราะชั้น 3 มีรังนกที่มันเคยแอบนอน ไม่มีใครสั่งมัน ไม่มีใครหวังว่ามันจะช่วย แต่ท่ามกลางเสียงเอะอะ ขี้เหร่กระโดดขึ้นรั้ว ปีนขึ้นผนังอย่างชำนาญ และไต่ขึ้นไปจนถึงขอบระเบียง เด็กหญิงสะอื้นกอดขอบเหล็กไว้แน่น พอเห็นลิง เธอกลัวตอนแรก แต่ขี้เหร่ไม่ได้ทำร้าย มันแค่ส่งเสียงร้อง คล้ายเรียกใครบางคน มันปีนลงกลับมาและขึ้นไปใหม่ ซ้ำไปซ้ำไป จนในที่สุด คนขับรถรับส่งนักเรียนที่อยู่แถวนั้น สังเกตพฤติกรรมของมัน และตัดสินใจหาทางปีนตามไปบ้าง โดยใช้แนวเดียวกับที่ลิงใช้ ในที่สุดเขาก็ช่วยเด็กลงมาได้ ด้วยความช่วยเหลือของลิงที่ถูกมองว่าไร้ค่า วันรุ่งขึ้นมีข่าวเล็กๆ ลงในโซเชียลว่า ลิงช่วยชีวิตเด็กที่ติดอยู่บนตึกขณะไฟไหม้ตึก แต่ภายในวันถัดมา ผู้คนก็กลับไปเดินข้ามหัวมันเหมือนเดิม ร้านค้ายังเขียนป้ายห้ามให้อาหารลิง และขี้เหร่ก็กลับไปนั่งเหม่ออยู่บนเสาไฟฟ้าเก่าๆ ไม่มีใครจดจำวีรกรรมมันจริงๆ แต่เด็กหญิงที่รอดชีวิตวันนั้นกลับมาทุกเช้า เธอนำกล้วยหอมลูกเล็กๆ มาวางไว้ที่ขอบรั้ว และเฝ้ามองอยู่ห่างๆ ด้วยรอยยิ้ม เพราะในโลกที่คนมองคุณค่าจากเปลือกนอก บางทีผู้ที่ไร้ค่าในสายตาของคนทั่วไป อาจมีค่าที่สุดในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ ขอบคุณครับ